โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองทำการทดสอบค่า TSD จากเครื่องกรองน้ำตัว Astina นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ มาลองดูว่าค่า TSD จะประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้นะเครื่องวัดนะครับ วัดกับน้ำประปานะครับลองกดน้ำประปาดูก่อน โอเค แล้วก็น้ำจากเครื่องกรองน้ำนะครับ โอเค มานี่มาวัดกันครับ โอเค ถ้าค่า TSD จากน้ำประปา อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบสองนะครับ ค่าจากเครื่องกรองน้ำ อยู่ที่เจ็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไปลองดู โอเค โอเคก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ